จากที่ผ่านมาข้าสูญเสียการย่างก้าว หมดความเด็ดขาด สิ้นความเฉียบคม อาจเป็นเพราะได้ทำสิ่งที่ผิดร้ายแรงที่สุด คือเลิกมีความเป็นคน
Never was a thug, just infatuated with guns. Never was a gangster till I graduated to one and got the rap of a villain, the weapon concealing. Took the image of a thug, kept shit appealing, willing to stick out my neck for respect if it meant life or death. Never lived to regret what I said. When you're me, people just wanna see if it's true, if it's you, what you say in your rap, what you do, so they feel it's part of your obligation to fulfill. When they see you on the streets, face to face, and you for real. The confrontation ain't no conversation if you feel you're in violation. Any hesitation to get you killed. If you feel it, kill it. You conceal it, reveal it. Being reasonable will leave you full of bullets. Pull it, squeeze it till it's in.
ตัวนี้โดนแล้วครับโอ้ตาโตจัมโบ้แล้วนะครับเรือจิกครับผม โอ้ยเอาเลยครับนาตัวนี้ยกเลยครับผมยองไปกันนัก ยกไปนักไหม โอเคนี่นะครับนอนของนาตัวนี้นะครับโดนแล้วครับเช้านี้ครับไม่เละเลยนะย่อตัวเละเลยจัมโบ้เลยนี่รวยไหม
ไปไปไป
<laughs> หมดแล้วอ๋อ รวยเชียวมาตั้งอัดเลยนะ เออปลดปลาคนปลาคนดีกว่าตกแล้วตัวนี้เห็นไหม
เออ
โอ้ อ๋ออัดคนอัดคนเออไม่ใช่ปลดปลาคนทำปลาดิ อืมตาโตจัมโบ้นั่นนะ
กินไหม
ตัวนี้โดนแล้วครับผมนะตัวนี้โดนแล้วครับ โอ้ขาวครับผม
แก้ว
ให้แล้วตุ๊กแกครับผมตุ๊กแกกับของชอบเลยเนี่ย ต้มยำ แต่มันมาเลยโอ้ยอารามเอ้ยตั้งกันดิน <laughs> ยอดแล้วนี่ ออน โดนแล้วครับท่านผู้ชม ใส่ไม่ใหญ่ครับไม่วิ่งไม่ได้เลย น้ำสิบสามเม็ดนะครับ ไมโครจิ๊กครับผม อ๋อหนึ่งไว้เลย ตาโตครับโอ้ยตาโตจัมโบ้ท่านผู้ชมโอ้ยไมโครจิ๊กครับ แรงกันแน่ นี่นั่น ตาโต
เด็กๆนำเพื่อมันกินเองอะ
มากินเอง <laughs> กินเองไงเดี๋ยว ทางใต้ทองไม่เชื่อนะครับผมใต้ทองไม่เชื่อครับ น้ำสิบสิบสามเมตรเลยสิบสามเมตรครึ่งเลยครับขึ้นยศแล้วขึ้นยศแล้ว อ๋อดีครับผมใต้ท้องนะครับใต้ท้องจะข้ามยศเขาหายศเลยครับผมข้างใต้ท้องเป็นยศเลยครับท่านผู้ชม ยอนู่นเชื่อเลยครับ โดนไม่โดนครับโดนไม่โดน ย่อนู่นครับเสือแดงนู่นตรงนี้นู่นย่อ โอ้ย น่าโดนเสียเหลือเกิน ไปเข้าไหมเข้าไหมไปเข้าไหม เดี๋ยวเข้าไหมตรงนี้แป๊บเดียว ความห่างประมาณราวๆห้าเมตร เห็นเขาว่ายศแล้วเขาว่ายศแล้ว ยศอยู่ใต้ท้องเรือแล้วครับยศอยู่ใต้ท้องเรือแล้วครับ ห้าเมตรครับผมห้าเมตรแล้วครับอยู่ใต้ท้องเรือ โอ้โดนแล้วครับโบนแล้วอยู่ใต้ท้องเรือครับผม โดนแล้ว
หาอะไรกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ จวดนะครับผมผู้ชมโอ้ยจวดโอ้ยจวดแดงนี่ ยออยู่ใต้ท้องเรือตรงนี้
กุ้งจวนนะ
เออจวดเลยเป็นฟูงเลย ยอเชือป้าของพี่เลย จวดแล้ว โอ้ยแล้วห้าเมตรห้าเมตร เดี๋ยวยังไม่ จวดครับผมจวดขึ้นมาแล้วครับ
ที่เหม็นนี่เลย
สิบห้าเมตร นั่นนะออกได้ไหม โดนอะไรครับท่านผู้ชม ไม่ไป กาวไอ้กาว ประมาณนั้นนะคนไอ้กาวนี่นู่น
ตื้อๆไว้นะ เอา
อืม นะครับนี่เดี๋ยวเราก็ตีกันสักกี่ไม้น่าจะเข้ากันข้างในเลยนะครับท่านผู้ชม พอนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับครบห้าหกชั่วโมงเลยนะครับ พอเดี๋ยวก็ อาบน้ำแล้วก็ไปทำงานกันต่อนะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาเที่ยวกันเที่ยวหน้าวักกลางนะครับหน้าเขา ทับละมุครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงหัวตากันแล้วนะครับกับนาตัวนี้นะ
ครับ
ทั้งหมดก็ประมาณราวๆสักสี่ห้าชั่วโมงแล้วตัวนี้นะ
ครับ
อืมตั้งแต่มาดูผลงานที่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็นาตัวนี้หมดเลยนะครับก็นาตัวนี้นะ นาตัวนี้เราไปเล่นงานไมโครกันอย่างเดียวนะครับวันนี้ไม่เอาอะไรนะครับ อันนี้ก็นาตัวนี้นะครับผมนะล้วนๆเลยครับผมอ่านี่ก็ผมตัวนี้ตัวเดียวนะครับพอผมไม่ใครได้จิก ครับนี่ก็เดียวก็น่าจะติดแล้วเรา กิโลแล้วนี่
สี่ห้าห้าโลแล้ว
เดี๋ยวห้าห้าโลได้ เนาะจัมโบ้เลยเนาะ
อ่าเต็มลังแล้วเราเดี๋ยว
โอ้ กินไมโครจิ๊กนะครับผมกี่กรัมให้นี่กี่กรัมเนี่ย
สามสิบ
สามสิบกรัมนะครับ ไมโครจิ๊กสามสิบกรัมนะครับยอดหน้าปากกองครับผมโอเค ครับเราไปนุกๆกันนะครับวันนี้อ่า เราก็ลองลาไปก่อนนี้นะ โอเคครับผมอ่า ขอบคุณเสื้อจากบางซาดด้วยนะครับม่านลาวนะครับตัวนี้ว่าม่านลาว โอเคครับผม